สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็วันเดียวกับวันที่นางหีมานะครับ แต่ว่า มีสิ่งที่มหัศจรรย์มากกว่านางหีก็คือตอนนี้ผมสะสม คริสตัลสากลเนี่ย ได้ทั้งหมด 5 อันแล้วนะครับ ก็ ตัวละครที่ผมจะทำเป็น 5 ดาวเนี่ย ก็คือตัวละครโทกะ ร่างนี้นะครับ แล้วก็ในไม่ช้ามันก็จะเป็น 6 ดาวนะ เพราะว่า เศษ อัพดาวสากลผมเนี่ยขาดอีกแค่ 15 เศษนะครับ หรือก็คือได้จากกิจกรรมตรงนี้เนี่ยอีก 400 แต้มก็จะได้ครบ 100 ชิ้นแล้วก็จะเป็น 6 ดาวนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า ถ้าผมทำโทกะไปเนี่ย มันจะเหมือนกับโทกะอีกตัวนึงหรือเปล่าที่ทำไปไม่ได้ช่วยสังสรรค์สังชีวิตอะไรผมได้เลยนะครับ ก็ถามว่า 5 ดาวเนี่ยมันดียังไงนะครับ ก็คือพลังมันเยอะสุดตอน 5 ดาว จริงๆเอาแค่ 3 ดาว ถ้าพลังผมเยอะกว่าก็ไม่น่ามีปัญหานะ อันนี้คือเซตที่ผมจะใช้นะครับ พลังมันก็ยังน้อยอยู่นะ ประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปโยกกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมเช็คก่อนว่าผมโยกครบหรือยังนะครับ น่าจะครบแล้วนะ คิดว่านะครับ โอเค ยังไม่ครบนะครับ ตรงนี้ยังไม่มีพลังแฝง เราไปโดของใครมาได้บ้างนะครับ น่าจะของฮินามินะ เดี๋ยวขโมยของฮินามิมาละกัน เลเวล 4 นะ อย่าไปขโมยมันเลยนะ สงสารจัด เอาของนกคู่แล้วกันนะ เลเวล 5 ก็พอแล้วมั้ง ไม่ต้องเอาเยอะหรอกนะ พลัง คือพลังอะผมมาเยอะกว่าอยู่แล้ว แต่ที่ผมสู้แม่งไม่ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวแม่งโหดอะเลย ตัวผมมันไม่โหดนะครับ โนโร่ตัวดีเลยนะ ตัวส้นตีน โอเค สีฟ้า อยากได้สีแดงด้วยเลยนะ มันจะได้ครบสีนะ แต่ เอาเป็นสีเหลืองแล้วกัน คือผมเน้นใส่ให้พลังเยอะนะ ไม่ได้เน้นใส่ให้มันแบบข้างล่างเท่าไหร่นะครับ ข้างล่างคือแบบ มันก็ดีนะแต่ขี้เกียจทำนะครับ มา อัพดาวกันเลย โห กว่าจะมีขนาดนี้ได้นะ มันยากเหมือนกันนะครับ ดูพลังเพิ่ม แล้วดูดาวที่ 5 นะครับ บึ้ม เพิ่มเป็นหมื่นนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไม ดาวที่ 5 แทบจะไม่ให้อะไรเลยแล้ว 2% 2% 2% แต่แม่งเพิ่มเป็นหมื่นนะ ผมก็ไม่เข้าใจหลักการเหมือนกันนะครับผม ก็เดี๋ยวดาวที่ 6 ก็อีกประมาณหลายๆวันนะ มา เฮ้ย ผมลืมให้ดูนะ ที่โทเก่าผมโหดเองอย่างก็คือ ผมใช้ RC Cell เป็นสีเขียวได้นะ ก็คือเพื่อนๆเล่นกิจกรรมตรงของอาเรมะฉลองครึ่งปีอ่ะ จะได้ RC Cell พิเศษนะครับ ที่เป็นการโจมตี4แถว แล้วคือผมเคยพูดในสัก <laughs> มีคนคอมเมนต์ในสักคลิปหนึ่งถามว่าสามารถมีช่องอื่นที่เป็น stat damage ล้วนได้ไหม ผมตอบว่าไม่มี เพราะผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ จนกระทั่งไอ้เจ้ากิจกรรมนี่แหละทำให้ผมรู้ว่า แสดงว่ามันมีได้นะ แต่น่าจะเป็นแบบพิเศษอะไรอย่างเงี้ยมีนะ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าสุ่มปกติเนี่ยมีโอกาสได้หรือเปล่า ผมไม่เคยเห็น stat แบบ เป็นแบบนี้เลยนะ พลังโจมตีทั้งหมดอ่ะ ก็มีอันเนี้ยครั้งแรกที่ผมเคยเห็นเหมือนกันนะครับ ก็ ขออภัย แต่ผมคิดว่าน่าจะมีแค่กิจกรรมพิเศษเท่านั้นแหละที่จะหาได้ มาพลังเรากลับมาเยอะกว่าอีกหนึ่งครั้งนะครับ พลังที่ <coughs> อยู่ที่เท่านี้ มันเยอะกว่าหรือน้อยกว่าแต่ก่อนวะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็ ใครย้อนกลับไปดูคลิปแรกก็ย้อนไปได้นะ มาเราเริ่มจากคนที่ง่ายก่อนนะ ก็คือคนนี้นะ โอ้โห เดี๋ยว ไม่ใช่ทีมเดียวกันเลยปะวะ โอเค ไม่เหมือนนะ คนนี้ใช้เป็นเจสันเขียวนะ โอ้โห คือแบบ แม่งมากันแบบลืมเลยนะครับ มาเราเริ่มจาก คนที่ผมคิดว่าผม ได้เปรียบกว่าก็คือคนนี้นะ เพราะใช้เป็น เจสันม่วงนะ เพราะเจสันม่วงแม่งไม่ได้ combo คอมจอยอะไรกับ โนโลสักเท่าไหร่หรอกนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นเจสันเขียวแม่ง buff เยอะชิบหายนะครับ มา อ๋อผมลืมบอก skill ไป แต่ไม่สำคัญหรอกมั้ง ใช้การ์ดไปตึงๆ ปึ้ม อะ ผมมอง damage ผิดหรือเปล่าวะ <laughs> เฮ้ย ตาผมฝาดหรือเปล่าวะ ตาผมอาจจะฝาด โอ้ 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 แม่ง no fucking picture เลยวะ คือโนโลเขาแรงเกินอ่ะ ทั้งแรงแบบแรงเกินอ่ะ มันทะลุโล่อ่ะ แล้วพอโล่แตกแล้วมันก็ไม่มีต้านสถานะดิน้อง แล้วแอเลมาลงมายิงอีกนะครับ <laughs> คือผมเห็นภาพเลยนะ ถ้าผมปิดไม่ลงผมคงต้องยาวอ่ะ <laughs> เฮ้ย ขนาดโทกะมายังไม่ไหวอีกเหรอ คือผมจะต้องแข็งแกร่งกว่านี้ยังไงวะ อาจจะต้องรอ <laughs> ตัวละครอันเดคุตัวใหม่นะครับ เพราะว่าผมไม่รู้จะเอาอะไรมาแล้วนะ เพราะว่าถ้าจะปั้น ตัวจากศูนย์ขึ้นมาอีกน่าจะนานเลย รอตัวใหม่ดีกว่านะอย่างนั้นนะครับ มา ที่สอง <laughs> สู้ไม่ได้ อาจจะสู้ที่หนึ่งได้ คือที่หนึ่งอะคอมมันดีกว่านะครับ เพราะว่าโนโรมันเก่งสุดในเกมใช่ไหมตอนเนี้ย มันก็เอาตัว มาชงโนโรอย่างเจสันเขียวเนี่ยมันดีกว่าในเรื่องของการ ช่วยเหลือทีมถ้าเทียบกับ เจสันมืดนะมันไม่ค่อยช่วยอะไรหรอกไอเจสันมืดอะมันช่วยตัวเองเห็นแก่ตัวจัด มา ดูดิ คือพอโล่แตก ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับแม่ง damage หายหมดอะ ถ้าโดนสถานะนางหงีเล่นก็คือเรียบร้อยนะขี้แตก มันไม่พอว่ะ มันโซ่หลุดเกินนะดิ ต้องทำไงวะเนี่ย ก็ไม่รู้เลยแล้วทีนี้ทำไงดีว่าเพื่อน โบ๊ะ <laughs> โอเคครับ มันก็ยังไม่สำเร็จเหมือนเดิม อาจจะต้องทำเป็น SSS นะ ถึงน่าจะดีขึ้นกว่านี้นะครับ เพราะว่า A rank ยังไม่พอใช่ไหม SSS แล้วก็ ทำโทกะขึ้น6ดาวอะ 6ดาวเก่งขึ้นไหม ก็ อาจจะเก่งขึ้นนะ ดูก่อน6ดาวได้เลย โอเค ขีดดำส้นตีนอะไรนิดหน่อย โอเคครับ คือผมฮามากนะ เห็น damage อะ มันอึดไม่พอนะ แล้วมันโดนโนโรตีทะลุโล่อะ
バカみたい。バカみさっさと諦めた。
ใช้ combo อะไรดีนะ
さっさと諦め。
เพราะว่าถ้าเราโดนตีทะลุโล่อะ เท่ากับว่าเราจะเสียเลือดใช่ไหม เอ้ย ถ้าเราไม่มีโล่อะ เราจะไม่ได้สถานะของ โล่โทกะนะ โทกะร่างนี้เนี่ย เวลาเรามีโล่จะ คุ้มกัน debuff นะครับ ก็คือ buff สีแดงนะ ก็จะไม่ติดนะครับ แต่ถ้าโล่แตกก็ โดน buff และไอ้ buff นี้มัน ลดเยอะอะ ดูดิมันลดไป 20% อะ ไอ้ buff อันที่2อะ เนี่ย 20% นะครับ คีแดมเพนเลทลดไปแบบดื้อๆเลยนะ แล้วแบบ ก็จะมีความสามารถพื้นฐานที่ลดลงไปอีกนะครับ ก็ยังไม่ไหวนะ คือแบบมันไม่มีภาพเลยนะเว้ย อาจจะต้องทำอาริมาฟ้าด้วยเหรอ ที่ผมไม่ทำอาริมาฟ้าเนี่ย เพราะว่าอีกหนึ่งเหตุผลก็คือ ในพวกอารีนาสายพวกเนี้ย ทีมสีเขียวมันกระจอกสุดนะ ผมก็คิดว่า ผมเลยจะเอาโทกะเขียว เพราะโทกะเขียวมันเป็นสีเขียวไง มันจะได้ไปช่วยแบกนะครับ ไม่งั้นผมตอนแรกก็จะทำอาริมาฟ้าเหมือนกันนะครับ แต่ นั่นแหละ ทีมสีฟ้าผมมัน คือมันไม่แย่เลยนะครับ มี ตัวนี้ใช่ไหม มีฮินามิ ร่างสีฟ้า แล้วก็มีโทกะ แล้วก็ใช้นกฮูกนะครับ ตัวสำรองก็เป็นโยโมะ มันก็ ไม่แย่อะไรนะ ผมก็เลยสีเขียวผมอ่อนมาก ถ้าดูสีเขียวมัน ไม่มีคอมไหนที่เล่นได้เลยนะ ที่ใกล้เคียงสุดก็จะเป็น อายาโตะแสง เจสันเขียว นะครับ แล้วก็นางิเขียวอะไรพวกนั้น มันก็ยังไม่เป็น ทีมต้นโอเลย เดี๋ยวทำ สีเขียวแล้วเป็นโทกะ นกฮูก แล้วก็ แม่ฮินามินะครับ อะไรประมาณนั้นอ่ะ มันก็จะ ดีกว่าด้วยนะครับ โอเค ก็ไม่ไหวเหมือนเดิมนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าผมจะต้องเปลี่ยนทีมอีกกี่รอบผมจะสามารถชนะ โนโรได้นะ ก็ ดูกันต่อไป น่าจะอีกนาน